สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ก้าวไกลก้าวหน้าฆ่าไม่ตาย ปักหมุด 4 สิงหาคมนี้วันมูหะมัดนอร์ มะทาประธานสภาผู้แทนราษฎรประกาศเรียกประชุมรัฐสภาดีเดย์โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ก่อนถึงวันฤกษ์ดีก็ได้เห็นเกมร้อนการเมืองร้ายผุดขึ้นมารัวๆทั้งการดิวข้ามขั้วเปลี่ยนสายพันธุ์ตั้งรัฐบาลจ้องถีบพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านรวมทั้งพรรคลุงลุงที่ลุยปรับองคาพยพอย่างพรรคพลังประชารัฐเปิดเกมปรับกรรมการบริหารพรรคด้วยการให้บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลาออกจากตำแหน่งแล้วเลือกเข้ามาใหม่ทันทีปูทางดึงน้องป๊อต พัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผบ.ตร.เข้าสู่ถนนการเมืองอย่างเป็นทางการในตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐหลังจากบัญชาการอยู่หลังฉากมานาน ลือกันให้สนั่นว่าปรากฏการณ์บิ๊กป๊อตลงสนามการเมืองแสดงว่าดีลข้ามขั้วเริ่มสำเร็จทำเอารังสิมันต์โรมโฆษกและสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมึนกับข่าวดีลข้ามขั้วที่เกิดขึ้นในแต่ละวันพร้อมประกาศว่ายังตัดชื่อก้าวไกลออกไปเป็นฝ่ายค้านไม่ได้เพราะเป็นการไม่เคารพเสียงของประชาชนถ้าอยากมีอำนาจโดยไม่สนใจว่าประชาชนไม่ได้เลือกมาสุดท้ายประชาชนจะสั่งสอนคนเหล่านี้ในอนาคตอย่างแน่นอนภาพที่ปรากฏอาจดูเหมือนพรรคก้าวไกลจะเป็นเด็กน้อยในทางการเมืองแต่เกมล้ำลึกกว่าที่คิดเพราะจากท่าทีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ไม่ยี่หระต่อนิติสงครามตะเวนเดินสายปลุกมวลชนด้อมส้มไม่หยุดล่าสุดโฉบอยู่แถวจังหวัดชัยนาทตั้งวงถกสุรามีชัยคุยเรื่องผลักดันกฎหมายสุราก้าวหน้าก้าวแรกของการทลายทุนผูกขาดขณะที่คณะก้าวหน้าเดินเกมคู่ขนานทะลุทะลวงถึงเยาวชนคนหนุ่มสาวซึ่งการันตีได้ว่าตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่มาตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบันได้รับถ้วยผู้ชนะเลิศมาโดยตลอดงานนี้เลยไม่รีรอเปิดเกมลุกลงเสาเข็มสร้างฐานกลุ่มเยาวชนต่อเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย 12 ปีเป็นรัฐบาลแบบแลนด์สไลด์ล่าสุดเปิดคอร์ส Progressive Academy หลักสูตรเยาวชนก้าวหน้าครั้งที่ 3 สำหรับเยาวชนในพื้นที่กทม.โดยระบุว่าการออกแบบหลักสูตรใหม่ที่ครบเครื่องทั้งสาระความรู้ความสนุกสนานและการลงมือปฏิบัติจะพาคุณทะลุกลาที่พวกเขาครอบหัวเราไว้เพราะเมล็ดพันธุ์ผู้ไม่ยอมจำนนเพื่อเปิดประตูความเป็นไปได้ใหม่ๆสู่สังคมที่ดีกว่า พร้อมระดมผู้นำจิตวิญญาณตัวพ่อตัวแม่ตั้งแต่ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจปิยบุตรแสงกนกกุลและช่อพนิกาวานิชรวมทั้งนักวิชาการชื่อดังอีกคับคั่งร่วมเป็นวิทยากร แม้วันนี้เป็นช่วงการเมืองร้ายพรรคที่ชนะเลือกตั้งอันดับหนึ่งคือพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นแกนนำรัฐบาลแต่มองยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนของพรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้าแล้วคงบอกได้เพียงว่าฆ่าไม่ตายพร้อมคืนชีพขึ้นมาหลอกหลอนกลุ่มการเมืองเก่าและขั้วอำนาจเดิมในสังคมไทยรอวันผงาดตามโรดแมปแลนด์สไลด์ส้มทั้งแผ่นดินแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ